โอ้ยกูอยากกรี๊ด
ขอบคุณการถูกใจครับ น้ำจิ้ม
ไม่ก็ตัดอันนี้ตัว เอาช้อนตัดเอา
มีคนเบิ่งเราบ่น้อบัดนี้
โอ้ย อะไรอยู่ นี่บนโลกกันดี
หนูเสียใจว่ะ
ขอบคุณการติดตามครับสวัสดีครูครับ ครูปอ
มาใหม่ค่ะพ่อแม่แม่ค่ะ
มีเย็บปอดดิ
อืม
ครูปอติ
ครูปอมัน
เอ้ยคัก
ปอด ปอดใส่แล้ว
เลามักเธอ เลามักเธอเดะนั่น น้ำจิ้มอันเดียวกันบ่นี่
เจ๊กบ
ฉันคือบ่ได้น้ำจิ้มจักอัน
เบิ่งกับละลาย
ขอบคุณการติดตามคร
เอาแมัน
บ
แม่ขอน้ำจิ้มหน่อยค่ะ
เอฟ ซี พี่ออก ขอบคุณครับ
ได้ค่ะ
<laughs>
ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนนะคะ
ฮะ
อ๋อ ได้แล้วค่ะ มีพนักงานเอามาให้
เชิญรับประทานกันให้อร่อยนะคะ
<laughs> พนักงานเสื้อลายค่ะ
สองแถมหนึ่งค่ะสี่แถมห้า
ขอบคุณพี่ย่าครับ ขอบคุณเอาพี่ย่าเมื่อไหร่บ้างมันนี่ เมื่อไหร่ละเตี้ย
โอ๊ย ไลฟ์เด้งว่างหั้นนี่คนเบิ่งบักหลายแหม
พอได้ไงน้ำจิ้ม
เซ็งว่ะ เนาะ
อิ่มเหรอเดี๋ยวอายออกมาไหม
<laughs> สวัสดี ยี่สิบเอ็ด ท่านนะคะ มาใหม่นะคะ
จักหน่อยอ๋อโอเค
เอิ้นกันมาแหน่เด้อค่ะพ่อแม่แม่ค่ะ
จักหน่อยไหลมันบ่
ตามกันให้หนูแหน่ ตาม ตามพ่อแม่แม่ให้หนูแหน่
ตาบายุควันตาละน้องเอ้ย
ร้องก็บ่ถูก
ควันตา
อ่าเคยสั่งข้าวผัด
อ่ะอ่ะ
ว่าแม่นโตขึ้นบ่แม่
สาธุเด้อให้อ้ายได้บุญหลายหลายเด้อ สาธุ
โอ้
ขอให้แซมได้บุญหลายหลายเด้อผู้สาวหลายหลายเด้อ
อุ้ยเสียงตลาดมาเลย เสียงเจ๊กุ๊ก
โอ้ยา
โอ้บ่แม่นบ่แม่นอันนั้นไอ้เอกเนาะ
ครับ
อันนั้นไอ้เอก แม่นบ่แม่น
เสียงเจ๊กุ๊กกับพี่มิเชล
ไอ้แซมเลามีแฟน
อันนี้ยังนี่
ต่อต่อ
เย็บปอดแล้วออกไป
พิมพ์ไปหนูอ่านอยู่ค่ะว่าได้ให้ทิปหน้าเวทีตลอดเพราะยี่หวานใช่ไหมนี่ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ตอนเนี้ยสามารถให้มาลัยออนไลน์ได้นะคะ
นี
เพราะตอนนี้ก็ยิ้มอยู่
่
<laughs>
บ่ลอยเอาแต่เงินเพิ่น
เออ ได้คู่มืออยู่มาสั่น
เพิ่นสิมาหาก็บ่ให้มา
เจ้าของนั่นดิ
พี่น้องอย่าไปหลงกลเด้อเบาอ้อยเอาแต่เงินเพิ่นเด้อ
พี่บอยนั่นล่ะ
อ่า
ไอ้แซมตลอดเลย
เขาว่าให้ไปนอนนำก็บ่ไป
เลามักล้อ โอเค
หรือว่าเราไปแล้ว
ขอบคุณนะคะ
อืมแม่
พิมพ์เลขบัญชีก่อน
น่ะ
ให้ได้มีผู้ใหญ่ใจดี ไอ้แซมเลามักเว้าหยอกจั่งซี้ล่ะ ไอ้แซมเป็นคนบ้านโนนเมือง หนูเป็นคนบ้านแพงค่ะเป็นคนตำบลเดียวกัน
เราหายแล้วบ่
เป็นคนบ้านเดียวกันนะคะ
อันนี้เราเข้ามาเอง
แล้วน้องพี่แซมน่ะก็เป็นเพื่อนหนู
ผู้ใด
สามสี่ปีแล้ว
พี่บอยก็ใส่สูตรหนู
ก็เลยสนิทกัน
กลับมาอีกแล้ว
ยังวะ
ผู้ใดจะเด็ด
พี่บอยก็ใส่
ไม่บอก
สวัสดีทุกๆท่านนะคะ
หัวใหม่แล้วมือ พี่บอยต้องใส่
พ่อบัวเดี๋ยว
พี่
สูตรหนู
เข้ามาหรือยัง
บอยรับบ่
พ่อหนูนี่แหละเกิดวันเสาร์
รับจะได้รับไปไหน
แล้วมาต้องมาสิบ่รับเนี่ย เติมไปอีก ปีนั้นไว้พ่อแม่ได้เห็นนะ นะครับครับ
โอนเงินมาติล่ะแม่ว่าจั่งซี้
อีแมวอ้วน
แมว
หน่อยพี่เดี๋ยวพี่ปลาไหล
ไอ้บอยเจอะไรไอ้บอยอ่ะ เป็นแห้งสักผ้า
เดี๋ยวครูออมงานอยู่
เลยซักผ้าป่ะบุญ
ตักเทใส่ต่างไว้เพราะนั้นยังแห้งอยู่
ซักไปแล้วซักไปแล้ว
โอ้ยต่างบอกเฝ้าเก็บเด้อบอกเด้อ
มา กลับไปยังจะเก็บ
เอาผิดไลฟ์ ห่ามึงไปเป็นผิดไลฟ์
เอา เล่นอะไรไปล่ะ
ไลฟ์เจ้าของทราบแล้วเพราะติดตามอยู่ ขอบคุณค่ะ มาหากันหน้าเวทีดู๋ดู๋แหน่เด้อ หนูพยายามจำหน้าอยู่ค่ะ
อยากอีก
คันเจอเทื่อที่สองหนูก็จื่อได้เดะ
อยากอีกเลย
เขาเจ้าไปกินบุฟเฟต์เพราะเขาเจ้าหลายคนหรือเปล่า
นี่ใครอ่ะ
เอ้ยฟังพี่ไม้พาฉันยางไปทางคน
ร้านใหญ่บ่
ฉันยางไปทางเลย
ร้านใหญ่บ่ใหม่
กูว่าเสียงอัน สาวกูมันคือเสียงอันพิซซ่าลาแท้พะนะ
ผู้ใดพี่ ครูปอแม่นบ่
แม่น
ครูปอนั่นแหละ หนูคิดถึงครูปออยู่ทำไมครูปอไม่อยู่กับหนู
ได้ไปปีนได้ไปปีนกบเล่าถามแล้วเนี่ย
เสียงคือสลัดเลย
พิมพ์ถามแล้วเนี่ยได้ปีนกบไป
พู้นล่ะ อยู่ไกลมานั่งนำกันอ้ายมา
เสียงนี่คือเด้อเรียนหาคือเด้อ
ยังกับพี่มิเชล
ถามแล้วเนี่ยวันนี้
พี่คือบ้านเราอิงแต่คงจำบ่ได้
แล้วได้ปีนกบไป
มันหลายคนแหมค่ะ ต้อง ต้องแบบ
แม่มานำใหม่พะนะ
แต่ว่าคัน หะ
นั่นละ
กูว่าแล้ว กูไปนำใหม่พะนะ
โอ้ ครูปอแหม ทอดทิ้งกัน
เห็นคู่แต่มือออดิชั่นเนาะหลังจากนั้นก็บ่เห็นเลย
เดี๋ยวหนูจะพยายามจำอันนี้ให้ได้นะคะ ต้องเห็นหน้า แต่ว่าคันเห็นหน้าบ่อยจำได้เดะค่ะ
ตอนนี้ กำลังกินหมูกระทะอยู่ครับ
เห็นเทื่อที่สองหนูก็จื่อได้แล้ว
กินหมูกระทะมาเด้อ
มากินน้ำมัน
หนูฮ่องอยากจำว่าพ่อแม่แม่ได้ทุกท่านอยู่ สวัสดีสี่สิบเอ็ดท่านนะคะ
มีเพียวาเพราะสูตรด่ามัน
เป็นหยัง มันไปอีกร้านหนึ่งหรือเปล่า มันส่งอิหยังมาให้หนูเบิ่งนี่ล่ะ หนูบ่ทันทันได้
มันมีอีกร้านหนึ่งเต
มาคบกันหรือมั้ย
ไกลบ่
นี่ละกบ
ไม่ได้มาแล้วไป
กินแบบสองกิโลแล้ว
บ่เอิญกูจักเมียไปซักผ้ากับบ่เอิญกูอีเดียวะนะ
โอ้ยโอ้ยผู้ใหญ่ไหลหมดเขาตู้เย็นคนนี้ห้าง ถ้าไอแพดตกเด้อเสยเฮาใหม่เลย
ผู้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 พวงมะนาว
เสียงก็เป็นจั่งซั้น
เขาไปลองเกบอ
เอาน้ำจิ้มอีกอันหนึ่งมาซิมแหน่
ยายถือไปกวนยายปอในไร่ยายฟิล์ม
คิดว่าไหน
ใส่
เออเท่บ่ บ่แม่นไลฟ์
ใส่ไป
ไร่
นั่นไลฟ์
โอ้
ยายฟิล์มบ่แม่นไร่
นั่น
พูดอยู่บ่ล่ะไม่เป็นไปหรอบ่
ปอสายกันไหนละปอสายไปละบอคำหู
สวัสดีห้าสิบท่านนะคะ
ยังอยู่บ่ ยังอยู่ยังอยู่
หนูสิได้คนเบิ่งมาหันให้
หูเขามาอะไรกวนอะไรเขา
ก็เลยว่าสินินทามันใหม่ พี่บอยอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ
น้ำทางนี้มันจะ
ว้าย หมอแม่อาบน้ำไป
บ่ค่ะ
ว้า
ยังอาบน้ำบ่ต้องถามดอกคนนี้
ย อาบไปนี่น้ำกันนี่
อันนี้อาบแล้วเหรอ
พี่ทึก
เอ๊ะอาบดู
ว้ายจ้ะ อยู่หุบปากค่ะ
อหย่าง
ไม่มีสิทธิ์ค่ะป้าแก่
พี่เจอ
บอกเราบอกเราขึ้นมาเนี่ย
ถามเรากันนะว่าเราได้ปีนกบแล้วไป
แม่
กินกบก็อย่าง
แม่ขึ้นมาเนี่ย
ปินเราสั่งปินลูกกบแม่ปีที่แล้วก็สั่งม่งโลกลูกกบ
สวัสดีสวัสดีห้าสิบสามท่านนะคะ พ่อแม่ไม่กินหมูกระทะด้วยค่ะ ป๊าป๊าภูวเดชเข้ามาอีกหรือยัง
หืม
พ่อหนูนี่แหละเกิดวันเสาร์อะที่พ่อถาม หนูไม่ได้เข้าไปตอบเพราะว่าหนูหนูขึ้นไลฟ์พอดี
ถามเรากันเราได้ปีนกบไป
คือขอบคุณอีกแล้ว
ใส่ ยายจะได้ปีน
ขอบคุณสองร้อยคะแนนจากเอฟ
แม่จะได้ปีนกบเจ้าไป
ซีอีหลาอุ๋งอิงนะคะ
เอาออกไป
ขอให้
ยังหัวตลอด
สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ให้ได้ขึ้นไปหลายๆกว่าเก่าเด้อค่ะ
คือเมื่อคืนยังว่าท่านใดอยู่
ฮะ จักโลแล้ว จักโลแล้ว
ดื่มเบียร์บอไม่ครับไม่ได้กินอะไรเลย กินเป๊ปซี่กับน้ำเปล่า
กันตองอยู่บ้านกันตองอยู่อำเภอใดกว่าพี่ใหม่
เออข้อสาร
เอาเขาวันมาอยู่น้ำผู้ชายไง อย่ามาห่วง อย่ามาห่วง
เพราะวันคาเย็นจะได้สูง
เลิศด่าเลิศด่า
ไอ้ไปนอนไปนอน
ก็ว่าโทษจากตอนนี้คันนางกำไร
น้ำตาแตกแล้วหอนอะไร แล้วหาคนพีเคนำดีกว่าปะ นี่ผู้ใดไหลบะมูนี่ไม่มีใครไหลเลย
หมูกระทะในรอบ
น่าจะเป็นเส้นของหวาน
เดือน แบบโดนแห้งค่ะ เอาข้าวโพดบ่
วันใหม่โทรมาแป๊บนึงนะครับวันใหม่โทรมา
โทรมาแล้วค่ะ มา
แม่มันจบ
เอาข้าวโพดแอนอันนี้
ยังหญิงคือบรับโทรศัพท์
อีหวานโทรมาแล้วค่ะ
มีคนจะคุยนำแป๊บนึงใช้ฟิลเตอร์ก่อน
อหย่างยาย
โอ้ ทาดา คิดฮอดเลยโทรหา คักเนาะแม่นางฟังเพลงชิลๆคัก
อยู่ใส่
อยู่ร้านหมูกระทะ
ทิชชู่ใส่ พิมพ์ขอทิชชู่เนี่ย
พักแรกบอก พักแรกมืออื่นเรียนอยู่ใส่
มื้ออื่นเฮ็ดงานอยู่โคราชสีคิ้ว
เอาออกจากกล้องเลยบ่
แล้วพักอยู่ใส่อยู่ห้อง
บ่ พักอยู่ บ่ได้ไปห้องว่าสิไปเปิดห้องทีหลังเลยบ่ไป
ป๊าป๊ากินเยอะจังเลยอ่ะ
นอนไตวะดิ
ไปไปแล้วออกไปไป เอาไปแล้ว
นอนวัดนี่ล่ะ เอื้อยก็อยู่ตาม
เศร้าอะไรหรอวะ
สภาพอันเอื้อยนี่ล่ะใหม่
ดาว
เอื้อยก็ได้ส่ำนี้ล่ะ เอื้อยก็บ่แม่นวันใหม่
เบบี
ป้าเธอคิดถึงเราไหม
เอา
ถึงจังเลยอยู่ไซน่า
มันไปกินหมูกระทะร้านพี่ปอมแปม
เอามายังสเบ อ๋อ
ตักอีกตักอีกก็ได้ยี่สิบตักอีกเออ
เออเออเออ พี่นักไปน่ะ
อยู่กับ หมอลำแอนกับฟิล์มกับมิเชลกับไมค์กับพี่บอย
ก็รู้ว่าแก เขาก็บอกเนี่ย เหรอ
เบอร์จักบาท
เลี้ยงค่าหมูกระทะเอื้อยแหน่
เบอร์จักบาท
บ่รู้มันเป็นโลละสองร้อย
จักโลวะดิ
เขาเอาแกอยากจะเขาเติมหลายหลอดไปบ่
บ่รู้
เจ๊กูกินผู้เดียวกับประมาณหกโล
ตอนนี้ ตักไปว่าหั้นประมาณโลสองโล
ไปเออเขามาเช็คบิลไป
จัดไป โอนมาเลยค่ะเลขบัญชีเดิมนะคะน้องวันใหม่คนสวยนะคะ น้องวันใหม่จะเลี้ยงหมูกระทะพวกเรานะคะวันนี้
ปลา
อืม
ไล่สดกันโอ้ยไล่สดอยู่กะไดก็ได้นะ
ก็ไลฟ์บ่แม่นก็โทรตั้งแต่ก่อนไลฟ์พู้นหัวแต่ขึ้นใหม่
จ้าคุณสว
ใส่หมวกสีขาวขาวนะโอเคสวัสดีปีใหม่
ย หาเลขบัญชีก่อนให้ห้าบาทพอบ่
บ่พอ เลขบัญชีเดิมนะคะน้องวันใหม่ ขอให้มีความสุขหลายหลายเจริญเจริญเด้ออีหล่าคำแพงของเอื้อย โตเงินโตทองเอื้อยเอ้ย
ห้าบาทห้าบาทห้าบาท
อ้วนโอนมา
ตัวเงินตัวทองของเอ่ยเอ่ยมาละ
อืม <laughs> อย่าเว้ามันสิอารมณ์เปลี่ยนอย่าไปเว้ากับมันบ่อย
ไม่
อีนี่นะ
กุ๊กกูห้าบาทเด้อ
โอนมาจักบาทก็โอนมาโอนมาก่อน
ไปเลย
คันโอนมาห้าบาทอีหลีกูสิบ่กอกศัพท์กูสิเอาพรคืนเบิดเลยที่อวยไปทั้งเบิด
เอาพอนขึ้นกับตางเจ้าบ่เคยไว้พรเราคอยได้ดีได้จักเทื่อ
อย่ามาเว้าค่ะ เวอร์
อะไรเราจะประกุให้ได้ขายตัวเดี๋ยวไปเลยคือหาเหล็กที่บ่พอตอนนี้กำลังหาอยู่
สำบายแท้ นี่ล่ะว่าเราบ่บันทึกไว้เจ้าของก็บ่เคยบันทึกเลขบัญชีเราจักเทื่อ
เจ้าของเขาว่าถือขายฝัน
บันทึกแล้วค่ะ
แอบเบล ดาทูเด้อให้อีปะกุกไปตอนนี้เขาให้เลยขึ้นมาหลายก็
สาธุคันโอนมาให้เอื้อยตอนนี้อีหล่าสิได้คืนหลายหลายกว่าเก่าร้อยเท่าพันเท่าเพียงเพียงเพียง เอื้อยอวยพรตามจำนวนเงินเด้อ
ตอเลย
<laughs>
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สิได้เรียกพี่เนาะเอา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 
เออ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 เอื้อยโดนโดนเอื้อยสิพักเทื่อหนึ่งเอื้อยบ่มีมื้อพักแล้วล่ะเอื้อยเฮ็ดงานเต็มเดือน
หมดแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งก่อนมันเข้าจักบาท
หมดแล้ว
อ้วน วันนี้กินหมูกระทะฟรีจากน้ำมันใหม่นะคะทุกคน แล้วก็พ่อแม่
อ่า
เอฟ ซี นะคะ ที่สนับสนุน support นะคะ ย้อนอ่านหน่อย จำคนขายเสื้อหน้างานมาที่
แอนนุ่มไปตั้งอีก
อ๋อจำได้แล้วค่ะจำได้แล้วจำได้แล้ว กุ๊กไก่พร้อมลงจำได้แล้วค่ะจำได้แล้ว ขอบคุณน้องวันใหม่สำหรับค่าหมูกระทะนะคะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะน้องวันใหม่โอนเงินมาเลี้ยงหมูกระทะมื้อนี้
มือหนึ่ง
ขอให้น้องวันใหม่อ่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ได้คืนไปแบบเยอะๆเลยนะคะ
อา
เอ่อสาธุเฮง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 
แม่มาสนับสนุนช่องพ่อการใช้ด้วยค่ะสองทุ่มเจอกัน
น้องวันใหม่โอนมาเลี้ยงหมูกระทะครับพ่อ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นไปไลฟ์สดช่องว่ากันใช้ค่าเดียว
ฟังอยู่แล้วต้องสาวหล่า
เพิ่นเลี้ยงญ้อนว่า
คิดหอดน้องหอด
ย่ามใดสิได้ขี่รถน้ำนั่น
บ่ได้ว่าเราอะบ่ได้เลี้ยงตลอดบ่ได้เลี้ยงเราตลอดเพราะว่าว่าเอื้อยน่ะมีงานทุกมื้อเพราะบ่ได้กินหมูกระทะดู๋คือเพิ่น
กินหอดอยู่นั่นล่ะเฮ็ดจั่งใด
เพิ่นเลยโอนค่าหมูกระทะมาเลี้ยง
ไอ้ที่ละ
สิให้ให้เบิ่งติล่ะ
ค่ะ แต่ว่าน้องก็เล่นกลุ่มเดียวกันกับพวกหนูนี่ไง แบบ
มากินหอดมา
เคยอยู่กับมิเชลเคยอยู่กับแอนด้วย เพราะว่ามานำกันนี่ก็มีแต่หมู่เคยอยู่นำกันค่ะ
หมอลำเบบีนะคะ
ใช่ค่ะป๊าป๊าผู้บ่ดีอีอ้วนโอนเงินมา หนูโทรหาตั้งแต่ก่อน
หมอลำเบบี
ก่อนหน้านี้แล้ว เพิ่นก็เลยเลี้ยงหมูกระทะเรามื้อนี้ เพิ่นอารมณ์ดีพ่อค่ะ
เดี๋ยวใส่หมู
มื้อนี้มันยิ้มมาตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ไปยำหมูให้นะ เอ้าเน็ตตายติ
เอาโอ้ยแน่
ว่าแล้ว <laughs> ตอนนั้นไอ้บอลเน็ตตาย
เป็นไหนจะน่าตายเลย
มันว่าง มันว่างไปแล้ว
กินตามงบ
เดี๋ยวลงแล้วจั่งสิทักหานางอีก คันเว้าถูกเส้นมันบ่ยากดอกอีอ้วน
เอาไม่อีก
แต่ว่าเดี๋ยวคราวเดียวก็ ไม่มีตังค์กินข้าวโอนตังค์ให้หน่อยเดะบัดนี้ โทรมาหาฉัน เชื่อบ่ บ่พอสามมื้อเลยท่าเบิ่ง โอนกันไปกันมาอยู่จั่งซี้ล่ะ
ก็เลยสิปิดมาปิดไหลก่อน
แล้วมีแต่น้ำเปล่าก็น้ำโค้ก
ตา
อีอ้วนมันเลิศจั่งซี้ล่ะ
นอมลูก
อี
มันบอกรักหนูพร้อมเมื่อคืนน่ะ
น้ำ
ลา
น้ำโออิชิ
ลาบหลวงพ่อพระไสย
แล้วอีกแล้ว
เอ้า
ไกมาเป็นผู้
อีก บ่แม่นโออิชิอีหลีเลย
กินให้มันเบิดก่อนนี่บักหลาย ก็ไปตักเอาอันนั้นมาแบบ ซิซซอรี่มา
เอา
สาวสวรรค์
เอ้า
บ่สูง
ซุมยายถึกไปไส
ตั้งอยู่ของลูกสาว
คุณก็นั่งที่อยู่ หน่อย
ลูกสาวบ่ตายมา
หมูกระทะมันใหม่คือแซ่บแท้วะ
เอานะ
หิว
พี่บอยกับปุกแยกปุกเป็นตะบดตื่นไร
กุ๊กไก่
รุ่นนี้ว่าสิได้กินบ่ยังสิ
นี่ค่อยค่อย
ไปโป้เข้ากันเลย
ได้กินบ่เนาะ
ไปโป้เข้าสิเหมา ใส่พะนะ ก็ฟังอยู่นี่แหละก็ฟังอยู่ จะบอกแล้วจะไหนฝุ่นไอ้ก็เลยว่า
น้องสาวหล่าหนู
นอนต่อบัดนี้
บอกกันตลอดเดะค่ะกับอีอ้วนน่ะ
เห็นเสือไป
เห็น ปิวตกว่าซั่นเสื้อ
เดี๋ยวสิมาลงคลิป อี พี เว้าพื้น อี พี ห้าให้ฟังค่ะ หาแนวเว้าพื้นอยู่ตอนนี้ได้แล้วล่ะ
มันก็คงจะเช้า
ไอ้นี้กิ้งคิดว่าพี่บอยละเมอเนาะ
แต่ว่ามันไปอยู่วงสองก็ดีคือกันเดะ
ได้แล้วนางกำ
มันรู้สึกว่ามันสดใสแหม
กำมือเจ้าของเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่า
ข้าแล้ว
นั่งในพัก
มันบ่ได้เฮ็ดงานซุมื้ออือ
แล้วกันตาตาปิบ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 
นั่งในพักนำ เด็กหน่อยคือว่ามันมันบ่ไหวคือเฮาเด้
เราก็บ่ได้ไหวค่ะ
บ่ไหวแต่เฮาก็สิ
แต่เราต้องสู้
มันบ่แม่นความอดทนเฮาก็มันก็หลายกว่า ก็หลายกว่าแบบนี้แหมเด็กน้อยสิบสามปีสิบสี่ปีแม่เจ้าก็ได้แตะกี้เฮ็ดหยังข้อยยังดีดตาแมวอยู่สิบสี่ปีนะ
อืม เข้าใจอยู่
ดีจังนะ
ตาแมวลูกแก้วนะ
เอ้ย บ้านนอกหลาย
มือหน้าเด่นจะไม่มืองอเลย
เออ
อย่างเต็มแข็งเลย
นั่งเรียนโดดยางนะผู้หญิงอยู่ข่อย
แต่ว่านางบ่อยู่แต่ว่าน้องไปอยู่วงสองน้องสดใส
เรียนจะว่าย่างเหมือน
เพราะว่าไม่ค่อยมีงาน มันได้พักนำล่ะอีหวัน
เออมีมันก็มีแบบว่าได้พัก
แต่ว่าเรานี่งานเต็มเดือนเดะ
อะไรมาจะซื้อ
บ่อำขังห้ามนะ
ฮะ
อำขังห้ามนะ
คือไอ้แซมมันดูแข็งแล้วบ่เมื่อยไอ้แซม
พระเอกเฒ่าพะนะ ผู้สาวสิว่าพระเอกเฒ่าว่าซั้น
ผู้ใหญ่บอกว่าไง
พี่ไมมิ้น
ฮะ
พี่ไมมิ้น บ่แม่นเลาออกแล้วติ ไลฟ์ขึ้นใหม่เดะนี่อันนี้ขึ้นใหม่
จะได้เสียเงินไปฉีดโบท็อกซ์กับบัดนี้แล้ว
ไอ้แซมขึ้นหนาขาวแท้
นี่
อ๋อ
แล้วเป๊ะทั้งมือหรอไม่แซ่บ
ทาครีมเนาะ ทาครีมทาแป้ง
ไอ้แซมลองไอ้แซมลองยกแขนไปหาหนาเบิ่ง บ่เอาไปชิดกับหน้า
อืม
บ่ซ้ำหน้าแล้วขาวกว่า
อันนี้เพี้ยดีดี
ดนแล้วเด้ที่เฮาเลิกราปฏิทินข้างฟ้าก็เปลี่ยนไปหลายใบ
พักก่อน
ไปอ้ายโชคดีมีชัย มื้ออื่นเจอกัน
พักศพรีสอร์ท
นอนหลับฝันดี
นอนหลับฝันดี
ไปผู้เดียวพี่ดอกเด้อ
พักศพรีสอร์ท
เตียงเตียงเราก็หอบ
หม้องหมู่หนูนอนมันก็เลิศอยู่
ของไปหาเฮาดอก
มันก็พออยู่อยู่ คันแม่นหน้าร้อนกูก็บ่อยู่คือกันอ้ายเอ้ย เจ้าว่ากูสินอนอยู่หม้องมันร้อนติ
ไม่ขาดในสื่อตรงซอยคือ
บ่ได้คร้าน มันก็เย็นอยู่แหมหนู
อ่าถังขยะเดี๋ยว
ผู้ใดสิเอาปูอัดเอาบ่นี่ เอาบ่
เอา
อืม ปกติเป็นคนส่วนหมู่ได้ไปอั่น
แต่ตักมันยังตักมาแล้วบ่กิน
ฮะ
นั่น
ไหน
กูอัดนะ
บ่แม่นที่กูตาก ของพี่แซมแม่นบ่
แม่อันนี้ถ้วยแซ่บเลยนี่ สวัสดีหกสิบแปดท่านนะคะ
อุ๊ย
น่ะเห็นบ่มันเซามันวางไวแท้วะ หรือว่าเน็ตมันหลุดพอดีบ่ เดี๋ยว เดี๋ยวยามนั้นหนูจั่งสิโทรหาน้องดีกว่าเวลากลับวัด
นี่นี่พักอีกว่าครับพัก
อีหล่าคำแพงของเอื้อยฉันว่า อีหล่าคำแพงของเอื้อย ตัวเงินตัวทองของเอื้อยอย่าว่า
เป็นตัวทอง
ยามถูกกันนะ ยามบ่ถูกกันก็ด่ากัน
หือ
แต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยผิดกันดอก บ่ได้อยู่นำกัน บ่ได้ปะทะคารม คันอยู่นำกันนี่
คิดฮอดกันก็เลยเว้าดีกัน
อืม ก็ช่วงนี้เว้าดีตลอด
คิดฮอดเดะ
ตั้งแต่ย้ายวงนี่เว้าดีตลอดนะคะ แต่อยู่นำกันนี่ด่ากันซุมื้อเออ
ไปอยู่นำกันวีน
ให้ว่าซั้นแหล้ว
ก็มันบ่ได้ดั่งใจกูแหมเนาะ มันบ่ลุกบ่ยอเนาะ
สิหนีจากกันมื้อนั้นให้ว่าซั้น
ให้แล้วให้บอกมันให้ก่อน คิดฮอดอยู่เดะสู
ย้ายมาหาเราเนาะน้องไปแล้วเด้ซั้นดอก
ติ
ห่วงมันเนาะ เรามันเคยอยู่นำเราจั่งซี้แหมไปไสก็ไปนำเรา
แม่นย้านมันไปแบบ
ไปอยู่มาตั้งแต่ซ้อมพู้นเนาะ
แม่น แล้วทีนี้ไปอยู่นำเขาจักสิไปอยู่จั่งใดหั้นนะ
ไปอยู่นำเขาเจ้าก็ย้านมันแบบมันมีแต่เด็กน้อยแหม
แม่น
ย้านมันเกิดเหตุการณ์หลายอย่าง
โอ้
ป๊าด อิหยังคือจัดเต็มแท้สู
เพื่อไอ้บอย
นี่แหม ไอ้บอยแบ่งเอาไปอีกแหม
พี่
อืม เรา ตายตายบักฟิล์มมาเขียนเบิดเด้อ
อืม ลืมเหรอ
พี่ปีละตี